นี่จะทุกคนต้นอินทผาลัมที่เราเอามานะคะแล้วก็ทําการปลูกปลูกแบบนี้เพราะว่าตัดหญ้าออกมาแล้วเมื่อก่อนจะปลูกหญ้าไว้นี่หญ้าเนี่ยที่แม่ที่บอกว่าแม่มาตัดอะนี่นี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งสะเรานะคะ พุ่งนากันไหมคะอากาศดีมากทุกคนอากาศคือแบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีไม่ได้หรอกคะ่ะมือไม่บ้าง <c oughs> <c oughs> อันอุปกรณ์เพลินค่ะอุปกรณ์อันมานเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าอันหญ้าอะไรหญ้าลูซี่ม,มาสับเอาไม่ใช่ลูซี่ซคืออะไรคะ นี่ก็คือสวนอีกข้างหนึ่งของเรานะคะเจำได้นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เราจะถ่ายประจำช่วงที่เราเข้ามานะคะเดินเข้ามาข้างในสวนเนี่ยเราก็จะอยู่กันฝั่งนูน้นส่วนมากไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้นะคะเพราะว่าฝั่งนี้ลกลกญ้าแต่ตอนนี้แม่ก็ตัดออกแล้วนิวเปียหญ้านิวเปียแม่เขาก็เอามีดมาสับสับเอาอ่ะอืีเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวจะพา จะพาไปดูตรงที่แม่เขาตัดแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเปิดคลิปกันฝั่งนี้บ้างเพราะว่าฝั่งนู้นเราเปิดกันบ่อยแล้วฝั่งนี้ก็จะมีผักแบบเยอะแยะไปหมดนะคะกะ็จะมีจะมีของเยอะฝั่งนี้ยจะมีพวกต้นมะม่วงนะคะแล้วก็พวกผักผักขาไม้ไม้แดงไม้พยุงนะคะเยอะฝั่งนี้เพราะว่าไม่ค่อยฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ ฝั่งนู้นก็จะปลูกเช่นเอานะพวกบัวพวกฟักนะพวกอันถั่วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวจะพาไปดูผักนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะเอาตรงนี้มีปลา,าด้วยเหรอทุกคนดูปลาตรงนี้อุ้ยปลาเยอะนะเนี่ยเนาะ นีฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่เราแบบถ่ายกันบ่อยๆรถเข้ามานะคะจอดอยู่กันจอดอยู่ตรงนู้นเข้าไปเข้าไปเข้าไปาจ้ะอตอนนี้ข้าวเราก็ออกผลแล้วแต่ว่าก็มีการเขาเรียกอะไรลม้มข้าวลม้มตายเยอะมากเลยดีบด,ดุบบุเลยอันนี้คือต้นอ,อกระทบลุกใช่ไหม คุณเขาเรียกกระทกโลกอย่างนี้ไหมคะเสาวรสเสาโรสก็จะมีลูกมันมีหรอมีแล้วกินไปแล้วค่ะกินไปหลายรุ่นแล้วนี่นี่นี่ดอกมันดูดอกเขาจะอยู่ตรงนู้นอะไรคะบักแตคคเย้่ลูกบักแต่เหยียบนี่ไงเม็ดมันอยู่ข้างบนอะ แ <Okay. S 1> ม่บันเอาไปจุดไฟได้นะเห็นไหมเออเอาหินถือึ๊บเกีในเจอไฟใช่เหรอคะอ,อันนี้แม่ก็จะปลูกขานะคะแล้วก็มีมะเขือมีขนุนแซมไปนะคะก็จะแซมไปเรื่อยๆเนาะนี่แล้วก็อันนี้ต้นต้นต้นอะไรพอ่อ <Okay. S 1> ดอกแคดอกแคจ้าดอกเยอะดอกเยอะมาก เขามีดอกเยอะมากแล้วพ่อค้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับพ่อคะ่ะจะเห็นพ่อทุกคลิปเลยเพราะว่ามาทุกนาก็จะมีพ่อเป็นไกด์นะคะไกด์พาเที่ยวนะคะต้นแครแครก็จะตรงนี้จะมีแครสองต้นนะคะขนุนเนาะเราก็ไม่ขนุนนี่มันหวานไหมพ่อเอาขนุนพันมาจากไหนต้น มะละกอมะละกอนี่คือเขาโดนน้ำมากอ่ะแล้วเขาก็จะเป็นเหลืองเหลืองแลวออกเหลืองเหลืองมะม่วงจ้ะมะม่วงเรามีเยอะเพราะว่ามันมีหลายพันเนาะน้ำดอกไม้มะม่วงมีหลายสายพันธุ์เราก็เลยปลูกเยอะหน่อยอันไหนเกิดก็เกิดอันไหนรอดก็รอดจ้ะ นี่จ้าทุกคนต้อนอินทพาลัมที่เราเอามานะคะแล้วก็ทําการปลูกปลูกแบบนี้เพราะว่าตัดหญ้าออกมาแล้วเมื่อก่อนจะปลูกหญ้าไว้มีหญ้าเนี่ยที่แม่ที่บอกว่าแม่มาตัดอะนิวเฟียจากต้อนอินทพาลัมหนึ่งต้นนะคะที่เล็กค่ะคนดูแลสวนที่นี่จ้ารอมากจากที่แบบตอนมานะอ้วนมากลงพุงแบบว่า ท้องใหญ่เลยอะ่ะพอมาอยู่นี่ได้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะผอมแล้วะปะเปล่ากินเหล้าขาว <G ül üyor> กินเหล้าขาวเยอะเมื่อก่อนกินเบียรพอมาอยู่กับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นกินเหล้าขาวอันนี้ต้นที่สองเนาะเนี่ยต้นใหญ่ที่สุดแลวมั้งเนาะพ่อใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดแล้วในในในสี่ต้นเราซื้อมาทั้งหมดสี่ต้นนะคะอันนี้ก็เป็นต้นผักเอา้าแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยพ่อหญ้าขึ้นไปอยู่ได้กินหลายรุ่นมากนะพ่อเก็บไปแบบเก็บทั่วพูเก็บไปแบบอันนี้เยอะเยอะมากนี่ใครอยู่แถวนี้นะคะสั่งได้เลยยังไ,ได้ใายปุ๋ยมาซื้อได้เลย น้ำพึ่งลดน้ำพิ่งลดน้ำมันมาเยอะเกินน้ำเพิ่งแห้งนี่จ้ะอันนี้ก็คือต้นที่สามนะคะแล้วนู้นก็คือต้นที่สี่จ้ะอ่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นของโห้ยปลาย,ยอมะมากนู้นนู้นนู่นปลาปลาแบบบึม,บ,มบั่มบึมบั่มมากเลย เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆอย่าโรยเยอะสิเดี๋ยวกำลังจะไปนี่ต้นนี้คือต้นที่สี่จ่ะมะพร้าวน้ำหอมนี่ตรงข้างๆนี้แม่ก็พอจะปลูกถั่วนะคะน,นี้จะลงถัวไปลงถัว่วสั่งกันมาเข้ามาเลย สั่งซื้อก็เข้ามาเลยจองออเดอร์พี่จองออเดอร์นะคะเพราะ <laughs> ว่าน้ำมาปล่อยปลาเพราะว่าน้ำมาปล่อยปลาหมดนะคะนนี้กำลังควนดินอยู่ควนดินเราเราทำดินเตรียมดินอยู่เตรียมดินอันนี้ต้นโหระพาโหระพานี่ปลูกง่ายเนาะพ่อเนาะตรงนี้ลงแล้วโรยปูนขาวเนี่ยเหรอพ่อปลูกแล้วเหรอ อ๋อที่ใส่เนี่ก็ใส่ปูนขาวนะคะอันนี้คือต้นอะไรน้องเนาะพ่อเอ๋ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยผักหวานผักหวานแล้วมันเป็นอย่างงี้เหรอเนี่ยแบบเป็นนี้เรากินยอดมันต้นเดียวก็ได้ยอดเดียว,วเราเราต้องหัดให้มันขึ้นไหมอ๋อแตกยอดต้องให้เขาแตกยอดอันนี้ต้นมะก,กรูดมะก,กรูดจ้าอู้อันนี้มันอ่าแม่ปลูกหรือมันขึ้นเองเนี่ยพ่อปลูกปลูกเหรอ พ่อปลานั่นนะ่ะน้องบิสรเะ,ะ,ะ,ะเองน้องคนไหนน้องมวยพี๋ยวแอบไปดูปลาหน่อยนูปลาอยู่นู่นตามพ่อไปอ๋อน้ำไหลคิดว่าเสียงปลากระโดดพ่อน้ำไหลจ้า จะไปรับยาย่อต้นหอมหอมแบงหอมแบงเอาไปใส่ต้มยำมันออกกลอดล เดี๋ยวลูกอะไรนี่จริงเลย 妈。